สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับข้อสอบ GED ค่ะ ข้อสอบเลขข้อแรกนะคะ เจอแน่นอนค่ะ เลขยกกำลังบวกลบกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันดีกว่านะคะ ว่าข้อสอบเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เริ่มที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกนะคะ น้องๆจะเห็นเลยค่ะว่าเป็นเลขยกกำลังธรรมดาเลยค่ะห้ายกกำลังสองลบกับสองยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวแรกเท่านั้นนะคะห้าคูณห้าก็คือยี่สิบห้าใช่ไหมคะสองยกกำลังสองคือสองคูณกันสองครั้งก็ได้สี่ค่ะ พอลบกันปุ๊บนะคะ ก็ตอบยี่สิบเอ็ดได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆเจอเลขอื่นๆนะคะ ก็ให้ทำแนวๆนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองก็จะเป็นเลขยกกำลังที่เยอะขึ้นนะคะ เช่น สิบสาม ยกกำลังสอง ก็คือการคูณกันสองครั้งได้หนึ่งหกเก้านะคะ ใครที่ไม่ต้องทดเลขก็ดีค่ะ แต่ใครที่ต้องทดเลขก็รีบทดเลยนะคะ ลบสี่ยกกำลังสองคือลบสี่คูณกันสองครั้งได้สิบหกค่ะ พอน้องนะคะ เห็นโจทย์ว่าเอามาลบกันปุ๊บ ก็ทำการลบได้เลยค่ะ แต่ข้อนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยเราแอบทดเลขในใจแล้วกันนะคะ เราเอาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไปลบกับสิบหกค่ะ ได้ออกมานะคะ ก็คือหนึ่งห้าสามนะคะ เมื่อน้องกลับไปเช็คดูคำถามว่าอ่าเขาไม่ได้ถามอะไรหักหลังเรานะคะ ก็ตอบได้เลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เป็นคำตอบของเราค่ะ กาช้อยไปเลยได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ตัวอย่างที่สามคือเลขฐานเป็นลบสามยกกำลังสองคือคูณกันสองครั้ง ลบคูณลบเป็นบวกออกมาเป็นเก้าค่ะสี่ยกกำลังสามคือสี่คูณกันสามครั้งนะคะ คิดเลขในใจนิดนึงนะคะสี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกคูณสี่ออกมาเป็นหกสิบสี่ ใครจะทดเลขก็ไม่ว่ากันค่ะ นำมาบวกกันค่ะ ได้คำตอบออกมา อาจจะคิดเลขในใจก็ได้นะคะ ข้อนี้ค่ะคำตอบออกมาได้เจ็ดสิบสาม น้องๆก็กาช้อยเจ็ดสิบสามไปเลยได้นะคะ หากโจทย์เปลี่ยนเลขเปลี่ยนแนวยังไงก็อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ โจทย์แนวต่อมาจะเป็นการหาระยะห่างบนเส้นจำนวนค่ะ เส้นจำนวนนะคะ น้องๆก็คงจะรู้จักกันดี เป็นเส้นตรงที่มีค่าลบนะคะ ค่าศูนย์แล้วก็ค่าบวก เรามาดูตัวอย่างแนวข้อสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ บนเส้นจำนวนมีลบสี่กับสาม โจทย์จะถามน้องๆว่าห่างกันกี่หน่วยนะคะ สิ่งที่น้องๆทำนะคะ คือต้องสังเกตนะคะ การหาระยะห่างระหว่างลบสี่ถึงสามต้องเอาจุดปลายลบจุดตั้งต้น สามเป็นจุดปลาย ลบสี่เป็นจุดตั้งต้น จุดปลายลบจุดตั้งต้นนะคะ ต้องเอาสามขึ้นก่อนค่ะ ดังนั้นเครื่องหมายลบนะคะ พอเจอกับเครื่องหมายลบจะกลายเป็นบวก สามบวกสี่ออกมาเป็น เจ็ด หน่วย คำตอบระยะห่างไม่มีการติดลบนะคะ ช้อยไหนติดลบกาทิ้งได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ลองเป็นตัวเลขลบสิบสี่ถึงสามบ้าง เช่นกันค่ะ จุดปลายลบจุดตั้งต้นนะคะ จุดปลายของน้องๆเห็นเป็นสามใช่ไหมคะ จุดตั้งต้นเห็นเป็นลบสิบสี่ เอาสามขึ้นก่อนดีมากค่ะ ลบเจอลบเป็นบวกเหมือนเดิมเลยนะคะ สามบวกกับสิบสี่ ออกมาเป็น สิบเจ็ด เป็นคำตอบค่ะ อย่าลืมนะคะ ระยะห่างไม่สามารถติดลบได้ การสอบเลขนะคะ หนึ่งถึงสอง ข้อแรกสำคัญมากต้องทำให้เร็วและถูกต้องแม่นยำนะคะ กำลังใจจะได้มาค่ะ โชคดีในการสอบนะคะ ติดตามชมนะคะ คลิปถัดๆไปได้เลยนะคะ จะมีแนวตัวอย่างข้อสอบมาสอนน้องๆ มาติวน้องๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ